คลิปนี้ผมจะสอนทางลัดที่ทำให้คุณบรรลุทุกเป้าหมายได้เร็วขึ้นครับ ทางลัดเนี่ยผมได้มาจากอาจารย์ของผมคนหนึ่งครับ ซึ่งเป็นเศรษฐีชาวอเมริกันครับ ชื่อเพนยา อาจารย์ก็สอนผมแบบนี้ครับ เขาบอกว่าถ้าคุณต้องการให้เป้าหมายคุณสำเร็จเร็วขึ้นเนี่ย ให้คุณหากระดาษ เอ สี่ มาแผ่นหนึ่งครับ และให้คุณขีดแบ่งเส้นซ้ายกับขวาครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยให้คุณเขียนเป้าหมายที่คุณอยากได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเป็นเงินทอง เป้าหมายด้านสุขภาพหรือสิ่งที่คุณอยากได้ ความสุข ความสำเร็จ ใดๆก็ตามครับ และทางฝั่งขวาครับ คุณจะต้องเขียนคนที่คุณเจอใน เจ็ด วันครับ ใน เจ็ด วันนับยังไงฮะ ใน เจ็ด วันนับตั้งแต่วันจันทร์ตอนเที่ยงคืนไล่ไปจนกระทั่งถึงวันอาทิตย์ตอนเที่ยงคืนคือครบ ยี่สิบสี่คูณเจ็ด ครับ คุณเจอใครบ้างครับ ทั้งเจอที่เป็นบุคคลคุณคุยด้วยครับ ทั้งเจอที่เป็นการโทรศัพท์ครับ ทั้งเจอที่เป็นการ Line หรือแชทครับ ทั้งเจอที่อยู่หน้า Facebook ครับ ทั้งเจอที่อยู่ใน YouTube ทั้งเจอที่อยู่ในโซเชียลมีเดียทั้งหมดครับ คุณเจอใครบ้างใน เจ็ด วัน และ step ที่สาม พอคุณ list ฝั่งนี้ list ฝั่งนี้แล้ว ให้คุณลองสำรวจดูสิครับว่า บุคคลที่คุณเจอเหล่านี้ฮะ มาทำให้เป้าหมายตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ของคุณเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นหรือเปล่าครับ อาจารย์เพนย่าบอกผมว่า show me your friend and I will show you future ครับ หรือว่าบอกคนที่คุณใช้เวลาร่วมด้วยหรือเพื่อนของคุณมา แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าอนาคตของคุณเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้เวลาร่วมกับสิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้มันทำให้เป้าหมายคุณใกล้มากขึ้นหรือไกลออกไปครับ ถ้าคุณลองทำสำรวจอย่างนี้แล้วเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าพฤติกรรมของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณสำเร็จมากขึ้นหรือเปล่าครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ คุณสามารถกดติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ ทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับโพสต์ถึงคุณทุกวันครับ คุณสามารถเอาเทคนิคนี้ไปสอนลูกทีม ไปสอนลูกน้อง หรือแม้กระทั่งไปสอนลูกหลานคุณได้ครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณสามารถแอดไลน์ที่ แอส ไอ Bank Supakit ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ